สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราก็จะ มาทำ อะไรนะ หน้ากาก ป้องกันฝุ่นควันมลพิษนะคะ แต่ว่ามันอาจจะป้องกันโควิดไม่ได้ 100% นะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ป้องกันนะ แต่เราอยู่ในบ้าน เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยคือมันหายากมากๆเลย เก๋ก็เอามาเป็นแบบนะคะ เพราะตัวเนี้ยเราใช้แล้วเราก็ทิ้งเลย เก๋ก็เลยไปเอาผ้า สิ่งที่เก๋หาได้ตอนนี้นะคะ ก็คือปลอกหมอนข้าง ที่ไม่ได้ใช้งานคือซื้อมา พร้อมกับผ้าปูที่นอนปลอกหมอนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ปลอกหมอนข้างอ่ะ เก๋ไม่ได้ใช้เพราะเก๋ไม่มีหมอนข้าง เก๋ก็เลยไปรื้อมาเจอ ก็เอาตัวนี้ค่ะ มาทำผ้ามันเป็นผ้าคอสตอนนะคะ ก็จะ ไม่อึดอัดเท่าไหร่ เพราะว่าได้ลองทำใช้ไปแล้วเนาะว่าเป็นยังไง อันนี้เก๋ก็จะเอามาเป็นแบบนะคะ เป็นแบบ เพราะความกว้างความยาวของเขาก็คือ7 เมตรครึ่งเนาะ แล้วก็เก๋ก็เอาความยาวเท่านี้นะคะ แต่ว่าความกว้างเก๋ก็ตัดเผื่อไปประมาณอีก2 นิ้ว เผื่อว่าเย็บเข้าอย่างนี้นะคะ เผื่อเย็บเข้าแบบนี้ แต่เก๋จะเย็บแค่2ตอนนะคะ2พับ ในการทำ กรณีฉุกเฉินที่เราหาผ้า ปิดปากไม่ได้นะคะ เพราะว่าไปตอนทางไหนเราก็ต้องใช้นะพี่น้องนะ แต่ถ้าว่าเราไม่มีจริงๆ เราก็เอาเลยค่ะ ลุยทำกันเองเลย แล้วก็มีอุปกรณ์ เก๋ก็มีไอ้นี่ค่ะ ยางยืดนะคะ แล้วก็ ใช้วิธีการเย็บมือเอานะคะ เพราะว่าเก๋ไม่มีจักรเนาะ มาค่ะทุกคน ทำด้วยกัน เอาที่เราสะดวกใจนะคะ แต่เราก็ทำแต่ก็คือเดี๋ยวจะเอาไปซัก ให้สะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็จะเอามารีดด้วยความร้อน ในการทำนะคะ ไปค่ะพี่น้องทำด้วยกัน เราก็ตัดชิ้นส่วนนะคะ ตัดออกเลย อันนี้มันจะเป็น2ชิ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็น2ทบ เก๋เอาผ้ามาทบใส่กันนะคะ นี่แหละค่ะ ถึงยามฉุกเฉิน เราหาอะไรไม่ได้ เราก็ต้องหาวิธีแก้และป้องกัน ให้ตัวเองไว้ก่อน ในเมื่อของมันหายาก เราก็ทำขึ้นมาเองเลยค่ะ แต่นี้เก๋ลองทำใช้แล้วนะคะ มันค่อนข้างจะแบบ หายใจสะดวกเนาะ ก็โอเค ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรให้ตัวเองเลย นี่นะคะ เราเย็บแล้วก็ เราตัด เป็นชิ้นๆ แต่จะมีสองทบ ผ้าสองชิ้นนะคะ ประกบกัน เดี๋ยวเรามาเย็บกันเลยค่ะ ต่อไปเก๋ก็จะเอามารีดนะคะ เก็บเพื่อเก็บริมจะได้เวลาเย็บจะได้ง่าย เราจะได้เอามาประกบกันอีกรอบ แบบรีดเก็บขอบอะค่ะ เวลาเย็บอะมันจะเย็บง่ายค่ะ เพราะเราเย็บมือเนาะไม่มีจักร แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ แต่คือของเก๋ๆทำแบบนี้เพราะมันจะง่ายเวลาเก๋เย็บอะ เราเย็บแบบด้นถอยหลังนะคะ มันจะเหมือนเย็บจักรเลย ลายก็จะออกมาสวย เทคนิคง่ายๆที่ทำได้ทุกบ้านนะคะ ที่เราหาซื้อไม่ได้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เราก็ผลิตขึ้นมาเองเลยค่ะ ทำขึ้นมาเองเลย ทำเองใช้เองเลยค่ะ แต่ก่อนเอาไปใช้เราก็เอาไปซักน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนนะคะ หรือเอาไปต้มอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ต้มฆ่าเชื้อ แต่คือเก๋ก็จะเอาไปซัก ฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาเดตตอแล้วก็ หรือสบู่เดตตอค่ะ หอมๆสบู่ฆ่าเชื้ออะไรก็ได้ค่ะ เราก็รีด เก็บมุม เราไม่มีจักรอะค่ะ เราต้องเก๋ก็ต้องใช้แบบนี้ อันนี้เสร็จไปหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็เราก็ทำอีกหนึ่งชิ้นเพื่อเอามาประกบกันนะคะ ได้แล้ว2ชิ้นเราก็เอามาประกบกัน แล้วเราก็เย็บค่ะ ชิ้นผ้าอาจจะไม่เท่ากันแต่ก็ ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ถ้าเรากลัวเย็บไม่ตรงเนี้ยเราก็ใช้ ไอ้นี่ขีดก็ได้ เพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงามเราก็ใช้ ปากกาขีดเส้นก่อนค่อยเย็บก็ได้นะคะ ทำเองใช้เอง แล้วเราก็เย็บเลย แอบได้นะคะ เพราะตรงนี้เป็นปมอยู่ เราก็แอบได้ไว้ เพื่อความสวยงาม ด้นถอยหลังนะคะ เย็บแบบด้นถอยหลัง มันจะเหมือนจักเย็บจักเลยค่ะ เย็บตามแนวที่ขีดไว้นะคะ เราไม่มีจักรเราก็ทำ ผ้าปิดจมูกใช้เองได้ค่ะ อุปกรณ์เราไม่พร้อมเราก็ ขอให้มีใจค่ะทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ นะคะเย็บ สวยมั่งไม่สวยมั่งก็ขอให้มันแน่นๆไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะเย็บให้เสร็จนะคะ คือจะใช้แบบพับเอานะคะ แล้วเราค่อยไปเย็บ พับเข้าอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเย็บกันเลยจ้า เย็บเสร็จแล้วค่ะ อาจจะไม่ได้แบบสวย 100% เหมือนที่ใช้จักรนะคะ อันนี้คือเราใช้มือเนาะ ต่อไปเราก็จะมาใส่สายคล้อง นะคะ แค่นี้เราก็ได้ผ้าปิดจมูก ฝีมือของเราแล้วค่ะ ทุกคน แล้วก็ใส่สาย นะคะ เสร็จแล้วค่ะ งาน DIY ของเรา ผ้าปิดจมูกฝีมือเราเอง ด้านหลังอาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่ก็ใช้งานได้นะคะ ถ้าใครว่างๆก็ทำให้ตัวเองใช้ได้นะคะ อันนี้หน้าเก๋ใหญ่เนาะ เก๋ก็จะเอาผืนใหญ่หน่อยเพราะเป็นคนหน้าใหญ่ อันนี้เราวัดตามไซส์หน้าของเราเองนะคะ ดีใจจังเลยทำสำเร็จไปแล้ว ก็จะทำให้เด็กๆที่บ้านใช้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะคะ เอามาแลกเปลี่ยนความคิดกันค่ะ ทางออกทางเลือกใหม่ที่เราต้องพึ่งตัวเองแล้วค่ะตอนนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาทำหน้ากากใช้เองอย่างสวยงาม อันนี้เราก็เอาไปซักนะคะ เอาไปซักแล้วก็เอามารีดอีกรอบ แล้วค่อยเอาไปใช้นะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ 2 ระบบค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงสุขกายสบายใจทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย ปลอดภัยจากโควิดค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน